เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการผ่านทองสองชั้น บูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร คู่พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชวดี และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย กราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งประดิษฐานที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดรองที่ระลึก พระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปีแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และสมเด็จพระราชาคณะ แล้วทรงยืมประเคนพัดรองที่ระลึกแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรอง และพระราชาคณะจนครบ ยี่สิบสอง รูป เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศน์พระราชทานแก่เจ้าพนักงานพระราชพิธี เชิญไปปักที่จงกลธรรมาสน์ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรสำหรับพระบรมอัฐิทรงธรรม ทรงศีล พระพรหมวชิรมุนี เจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามถวายศีล และถวายพระธรรมเทศนาเรื่องอัตตสัมมาปณิธิกถา จบแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศ ทรงทอดพระไตรเที่ยวแรก สิบเอ็ด ไตร พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์และถวายพระธรรมเทศนา สดับปกรณ์พระบรมอัฐิ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา ถวายอดิเรก ถวายพระพรลาและทรงทอดพระไตรอีก สิบเอ็ด ไตร พระสงฆ์สดับปกรณ์และทรงกราบพระพุทธรูปประจำพระชนมวาร คู่พระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก กับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระนามเดิมว่าพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดล เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพัน สี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองเฮลเดเบิร์ก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระนามว่าอานันทมหิดล มีความหมายว่าผู้เป็นที่รักของแผ่นดิน มีพระเชษฐภคินี คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และมีสมเด็จพระอนุชาธิราช คือพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จขึ้นทรงราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่แปด ในพระบรมราชวงศ์จักรี เมื่อวันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติหลายประการ และมีพระราชศรัทธาเลื่อมใสในพระบวรพุทธศาสนา โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรวัดสำคัญในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียง และทรงอุปถัมภ์ส่งเสริมศาสนาอื่นด้วย จึงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยมุสลิม ณ มัสยิดต้นสนเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพมหานคร ทรงตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของการศึกษา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างโรงเรียนอยุธยาวิทยาลัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทรงเล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับคุณภาพชีวิตที่ดีของราษฎร จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ สร้างตึกอำนวยการโรงพยาบาลประจำกรมแพทย์ทหารบก จังหวัดลพบุรี พระราชทานนามว่าโรงพยาบาลอานันทมหิดล นอกจากนี้ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรชาวจีนที่เยาวราช เพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างชาวไทยและชาวจีนที่มีความขัดแย้งกัน ทรงเป็นองค์ประธานตรวจพลสวนสนามของกำลังทหารฝ่ายสัมพันธมิตร ร่วมกับผู้บัญชาการทหารฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สอง ทอดพระเนตรผลงานและการเรียนการสอนทางการเกษตร ทรงหว่านข้าวในแปลงนาทดลอง ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาการใช้อำนาจตุลาการในหัวเมือง ณ ศาลจังหวัดนครปฐมและศาลจังหวัดฉะเชิงเทรา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ขณะมีพระชนมพรรษา ยี่สิบเอ็ด พรรษา ทรงครองราชย์เป็นระยะเวลา สิบสอง ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอภิลักขิตสมัย วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ครบ หนึ่งร้อย ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยส่งพระราชอนุสรณ์คำนึงถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ สมเด็จพระปิตุลาธิราชที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อนำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่อาณาราษฎร และนำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน